ใต้แป้น STORY ในค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ได้มี breaking news นะครับ มีการเทรดใหญ่ Clippers Miami Utahjazz Norman Powell ไป Miami Heat John Collins ไป Clippers Kevinlove Kyle Anderson และสิทธิ์ draft รอบ 2 ถูกส่งไปที่ utahjazz นะครับ นี่คือดีลเทรดที่ไม่มีเค้าไม่มีมูลมาก่อน แต่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ เรามาดูผู้ชนะผู้แพ้ในดีลเทรดนี้กันสัหน่อยนะครับ เริ่มที่ Miami Heat เขามองว่าเป็นผู้ชนะในดีลเทรดนี้นะ เพราะว่าได้ Norman Powell ไป ซึ่งเจ้าตัวเนี่ยยังเล่นได้ดีมาก มี 17.6 คะแนน 3.2 rebound 1.9 assist และก็ 1 steal ยังมีฟอร์มยิง 3 แต้มระดับ 40%เขามองว่า Norman Powell เนี่ยเอามาเติมเต็ม มาเป็นอาวุธอีกหนึ่งคน เอามาเล่นกับแบม เอามาเล่นกับไทเลอร์ฮีโร่เป็นอะไรที่น่าสนใจ ในปีที่ผ่านมาการทำแต้มของ Norman Powell เนี่ยเรียกว่าจุดติดเสมอ แต่มีดอกจันอยู่ 1 จุด เขามองว่าพอ Norman Powell ย้ายมาเล่นกับฮีโร่เนี่ยสองคนนี้ไม่ค่อยมี skill playmaker อาจจะทำให้เกมตีบตัน ต้องแก้ไขต่อไป ส่วนขาออกเนี่ยปล่อย kevinlove ที่อายุ 37 ละ เคลียร์ออกไปได้โคตรจะคุ้ม และ Kyle Anderson เนี่ยมันก็ดูน่าสนใจนะ แต่ไปแลกได้ Norman Powell เนี่ยมันก็คุ้มเกินคุ้ม เขามองว่าดีลเนี้ย Miami Heat โคตร win นะครับ ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือตัว Norman Powell เอง Norman Powell เนี่ยเขามองว่าอยู่ที่ว่าจะปรับจูนจังหวะของตัวเองได้ไหม เขามองว่าอย่างแรกเนี่ยที่มันเหมือนจะไม่ชนะดีลเทรดทั้งหมด ถ้าเจ้าตัวอยู่ Clippers ต่อ Clippers เติมตัวดีมาก แล้วคาวายถ้าไม่เจ็บฮาร์เดนอยู่ในฟอร์มที่ดี และมีบุ๊กโลเปสเติมผู้เล่นมา ซึ่งทีมเนี่ยยังเป็นทีมลุ้นแชมป์ ส่วนพอถูกเทรดย้ายไปอยู่ Miami Heat เนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่า Norman Powell เนี่ยยังจะลุ้นแชมป์ได้ไหม ถ้ายังลุ้นแชมป์ได้ เติมทีมเป็นทีมลุ้นแชมป์ได้ เขามองว่า Norman Powell ก็ win แต่ถ้าเป็นทีมดัดดาดแล้ว Clippers ลุ้นแชมป์ Norman Powell ก็แพ้ในดีลเทรดนี้นะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยนั่นคือลอเจลิ Clippers เนี่ยเขามองว่าเอา johncollins มาไม่แย่ johncollins เอามาเล่นกับซูบัก เป็นผู้เล่นไซส์ใหญ่ขึ้นบุ๊กโลเปสซูบัก มีคาวาย ผู้เล่นจะสูงใหญ่ทั้งหมด ซึ่ง johncollins เนี่ยจะมาเล่นคู่กับเจมส์ฮาร์เดน มีเจมส์ฮาร์เดนจ่ายบอลสวยๆ เปิดบอลเนียนๆ ให้เจ้าตัวคอยจบสกอร์ เขามองว่าเป็นอะไรที่ถูกฝาถูกตัว แล้วสไตล์ johncollins ก็ดูจะเหมาะกับ Clippers ถ้า Clipper ไปเติมปีกวงนอก ไปเก็บตัวเก๋ามาไม่ว่าจะเป็นคริสพอลหรือแบรดลีย์ beal เขามองว่าดีลเนี้ย Clipper โคตรจะคุ้ม นี่น่าจะเป็นดีลที่ดีอีกหนึ่งดีลนะครับ ส่วน kevinlove กับ kyleanderson ที่ไป utahjazz นะ เขามองว่าเป็นผู้แพ้ในดีลนี้ เพราะ utahjazz เนี่ยมันกำลังระเบิดทีมอย่างแน่นอน ไม่เอาอะไรแล้วปล่อยผู้เล่นที่มีความหวังออกไปทั้งหมด ณ เวลานี้แทบจะเป็นทีมแท้งหนึ่งทีม kevinlove ถ้าอยากจะหาแหวนในท้ายอาชีพ utahjazz ไม่ตอบโจทย์ อาจจะมีการ buyout แม้ว่าเจ้าตัวจะแก่แล้วนะ แต่ยังพอใช้การได้อยู่ยังเป็นตัวเก่าได้อยู่ รวมถึง kyleanderson ไปช่วยทีมลุ้นแชมป์ได้สบายๆ เขามองว่าการมา utahjazz เนี่ยไม่ตอบโจทย์ทั้งคู่ ทั้งคู่น่าจะเป็นผู้แพ้ในดีลนี้นะครับ ส่วน johncollins เขามองว่า johncollins เนี่ยน่าจะเป็นผู้ชนะในดีลนี้ ก่อนหน้านี้อยู่utahjazz แทบไม่เอาอะไรเลย เล่นไปวันๆชุบตัวไปปั้นผู้เล่นไป พอย้ายมาอยู่Clipper กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์แล้วเจ้าตัวเนี่ยมาในตำแหน่งที่ทีมไม่มีเป็น forward ตัวใหญ่เล่นในได้เล่นนอกได้ น่าจะมาเติมพลังงานบางอย่างให้Clipper ได้ แล้วจะเป็นทีมที่มีโอกาสลุ้นแชมป์เขามองว่าดีลนี้johncollins win นะครับ ส่วนutahjazz เนี่ยก็ระเบิดทีมอย่างเต็มตัว ปล่อยผู้เล่นออกไปแล้วก็ได้เศษมาได้สิทธิ์ draft มา เขามองว่าตอนนี้utahjazz เนี่ยเข้าสู่โหมดแท้งเต็มตัวแล้ว ถ้าตั้งใจแท้งทำทีมแบบนี้ก็ไม่แย่ เขามองว่าutahjazz เนี่ยเป็นไปตามแผนการทำทีมนะครับ เอาแหละในดีลนี้คุณคิดว่าใครเป็นผู้ชนะ ใครเป็นผู้แพ้ เห็นด้วยกับ Bleacher Report หรือไม่ คอมเมนต์มานะครับ เรื่องต่อมาเนี่ยนั่นคือ jonathankuminga นะ คูมิงกาเนี่ยถือว่าเป็นตัวใหญ่ในตลาด free agent นี้นะ แต่ว่ายังไม่มีการเคลื่อนไหวเลยโกลเด้นก็เก็บต่อไม่ได้ ทีมที่จะมาเอาคูมิงกาไปก็ยังไม่เกิดขึ้น ก่อนหน้านี้มันมีข่าวลือว่ามันมีซาคราเมนโตคิงยื่นดีลผู้เล่นมา แต่วอริเออร์ก็มองว่าดีลนี้มูลค่าไม่มากพอ เลยปัดตกไป เขาเลยมองว่าตอนนี้ทีมอื่นที่สนใจคูมิงกาเนี่ยมีไมอามี่ฮีทบูบัคเน็ต แต่ต้องมาดูว่าเขาจะจบกับใครได้หรือไม่ ถ้าจบกับใครไม่ได้ Golden State Warriors อยากจะเก็บไว้ต่อ อยากจะพยายามต่อสัญญาต่อ แล้วค่อยเทรด ตอนนี้สับสนมากๆ ตลาดเนี่ยเดินมา 5-6 วันแล้ว แต่คูมิงกายังไม่ขยับ คุณว่าคูมิงกาจะได้อยู่ต่อ หรือจะได้ย้ายทีม และเขาเหมาะกับทีมแบบไหน คอมเมนต์บอกมา เรื่องสุดท้ายท้ายที่สุดของวันนี้นะครับ Bradley Beal เนี่ยมันมีข่าวลือออกมาว่าเจ้าตัวเนี่ยอาจจะพิจารณา buy out สัญญา ยกเลิกสัญญาตัวเองเนอะก็ซื้อสัญญากันแล้วก็กลายเป็นผู้เล่นราคาถูก ซึ่งฟอร์มช่วงหลังเนี่ย Bradley Beal เนี่ยอยู่ในขาลงก็ว่าได้ สื่อเนี่ยก็เลยจิ้นมาว่า 3 บ้านต่อไปของ Bradley Beal จะมีโอกาสย้ายไปที่ไหนบ้าง เขามองว่าที่แรกเนี่ยน่าจะเป็น Miami Heat Miami Heat เนี่ยอยากได้ Bradley Beal มาตั้งแต่ก่อนหน้านี้ละ ก่อนจะไป Phoenix Suns เนี่ยเขาก็พยายามจะติดต่อทาบทามมาโดยตลอด แต่ว่ามันก็ปิดดีลกันไม่ลง ถ้า Bradley Beal มาเติมไทเลอร์ฮีโร่กับแบมมาเดบโย เขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปของประเทศ แล้วมาอยู่ในระบบของ Miami Heat เอามาชุบตัวเอามาปรุงแต่งหน่อย น่าจะเคาะสนิมกลับมาใช้การได้ เขามองว่า Miami Heat เนี่ยก็เป็นบ้านที่น่าสนใจของ Bradley Beal ทีมต่อมาเนี่ยนั่นคือ Milwaukee Bucks Milwaukee Bucks เนี่ยปล่อยลิลาดออกไป ตอนนี้ต้องการเติมวงนอก วงนอกพวกเขาเนี่ยมีแค่เควินพอร์เตอร์และก็แกรี่เทนมันดูไม่มากพอสำหรับการลุ้นแชมป์ ส่วนวงในเนี่ยพร้อมสุดๆละ มียานิส มีคุสมา มีไมล์เทอร์เนอร์ ถ้าได้แบร์รี่บิลมาเล่นคู่กับยานิสอะไรก็ง่ายขึ้น แล้วแบร์รี่บิลเนี่ยสามารถขุดฟอร์มเก่งเหมือนตอนอยู่วิสาดได้ อาจจะพาบัคเป็นทีมลุ้นแชมป์ บ้านนี้ก็ดูจะเหมาะสมกับเขานะครับ ส่วนทีมสุดท้ายเนี่ยนั่นคือสเปอร์ ทุกคนก็งงเลยพูดถึงสเปอร์ขึ้นมาว่ามันดูไม่มีแนวโน้มไปอยู่ด้วยกัน แต่ว่าเมื่อมองดูดีๆเนี่ยมันก็เป็นเรื่องน่าสนใจ คริสพอลยังไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้กับสเปอร์ ซึ่งสเปอร์เนี่ยผู้เล่นอื่นๆเนี่ยมันพร้อมอยู่แล้วเวมบันยาม่ามีแคสเซลมีเดเดนฮาร์เปอร์แต่มันไม่มีตัวเก๋าในตำแหน่งการ์ด ถ้าแบร์รี่บิลไปเป็นตัวเก๋าคอยแนะนำน้องๆคอยลงมาใช้ลูกประสบการณ์ยิงโป้งยิงป้างเล่นกับเวมบี้อะไรก็ดูง่ายเขามองว่าบ้านนี้แบร์รี่บิลก็เป็นไปได้เหมือนกันและลูกประสบการณ์เขามาประคองน้องๆอาจจะทำให้สเปอร์มีลุ้นเป็นดีลที่น่าสนใจนะเอาล่ะอนาคตแบร์รี่บิลเนี่ยย้ายแน่แต่ย้ายแบบไหนแล้วที่ไหนเหมาะกับเขาน่าจับตามองนะครับ